สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกคนวันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางนะคะลาวสตาร์นะคะทุกท่านวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะทุกท่านคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นนี้นะคะคือ สูตรแลนเด้อพี่น้องสูตรเจาะเด่นแต่ละรอบนะคะทุกท่านค่ะถ้าบ่มักบ่ชอบให้รอดูเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้เลยนะคะทุกท่าน เลขเด่นประจำวันกับสายแลนคือกันเด้อพี่น้องเด้อมาดูนะคะทุกท่านค่ะ ใจจะพาทุกท่านไปดูวันที่สิบหกก่อนเนาะพี่น้องเข้าหรือหลุดเนาะค่ะเนาะ วันที่สิบหกนะคะทุกท่านใจให้เด่นแปดและเจ็ดนะคะพี่น้องคะมาศูนย์ ศูนย์ เจ็ดล่างสาม ห้าเนาะพี่น้อง เด่นแยกมาเจ็ดนะคะทุกคน มาคู่เอ่อมาคู่เจ็ดศูนย์ ศูนย์ เจ็ดนะคะเลขเด่นประจำวันมาสามเด้อพี่น้อง สาม ห้า แปดหลุดนะคะทุกคนเลขกันใจสามกับสอง สามมาเด้อค่ะพี่น้องคะสูตร สูตรก่อนหน้านี้นะคะทุกคนสูตรตั้งแต่ใจเริ่มทำนะคะทุกคนสามเข้าวันเข้าวันหลุดนะคะทุกคนสูตรนี้ใจกุมขมับเลยนะคะทุกคนช่วงนี้ลาวสตาร์ใจหลุดบ่อยนะพี่น้องเนาะ มาต่อนะคะทุกคนเมื่อวานนี้ก็คงได้กันนะคะเจ็ดศูนย์ ศูนย์ เจ็ดเนาะพี่น้องคะชอบคู่ไหนให้ทุกท่านไปกับทุกคู่นะคะพี่น้องทีนี้มาดูวันที่สิบเจ็ดนะคะใจคำนวณมาได้วันนี้ใจได้อยู่ที่หกและห้านะคะสำหรับตัวเด่นเนาะพี่น้องเนาะสายแลนเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนคู่ที่ใจจับให้ก็คือการหาความน่าจะเป็นนะคะ เอฟ ซี ท่านไหนมีตัวเลขในใจอยากจะสามารถจับใหม่จับใหม่ได้เลยเด้อพี่น้องมาดูค่ะ หกนะคะทุกท่านค่ะหกเก้า หกศูนย์ หกเจ็ด หกสาม ห้าค่ะห้าหก ห้าศูนย์ ห้าเจ็ดค่ะทุกท่านประมาณนี้นะคะพี่น้องคะมักก็ตามได้ค่ะพี่น้องคะบ่มักก็ผ่านได้คือเก่านะคะสำหรับคู่ตัวเด่นวันนี้ก็คือห้าหกหกห้านะคะทีนี้ เรามาดูเลขเด่นประจำวันนะคะเผื่อ เอฟ ซี ไม่ชอบ ตัวเด่น ด้านบนนะคะทุกท่าน เลขเด่นประจำวันพุธอยู่ที่เลขสี่และเลขเก้านะคะสำหรับเลขสี่และเลขเก้านี้ เอฟ ซี ทุกท่านสามารถใช้ได้ทุกรอบในแต่ละวันนะคะสำหรับสายแลนเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางนะคะลาวสตาร์วันที่สิบเจ็ด เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โชคๆมันหมานสุขหูสุขคนเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะ